เรื่องจริงผ่านจอ บ่อยครั้งที่มีภาพดวงไฟกลมๆสีขาวนวลลอยล่อง ผ่านกล้องปรากฏให้เห็น หลายต่อหลายคนมักจะนึกถึงเรื่องราวลี้ลับที่ต่างเชื่อกันว่าที่ไหนมีดวงไฟดังกล่าวปรากฏขึ้น ที่บริเวณนั้นก็จะมีสิ่งเร้นลับตามมา จนหลายคนต่างพากันหวาดกลัวไม่กล้าออกไปไหนมาไหนในเวลากลางคืน
เขาก็บ่รู้นะจ๊ะว่ามันคืออีหยังผู้ลางคนเขาก็ว่าเป็นคนเขาปล่อยของมาแบบนี้จ้ะก็ย้านอยู่
ที่เราคิดว่านี่แสงแบบเนี้ยมันเป็นแสงอิหยังพอสิ
ที่ไปเบิ่งมาหลายหลายข่าวที่ว่าในโทรศัพท์อะจ้ะ
รู้บ่
เขาบอกว่ามันเป็นว่านผีโป่ง
บ้านผีโป่งในเขตบ้านเรานี่มันมีบ่คิดว่า
มีน่าจะมีอะจ้ะเพราะว่าอ้ายก็เคยเห็น
น่าจะมี
คลิปหลอนดวงไฟปริศนานี้เกิดขึ้นที่บ้านโคกสะอาดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุทีมงานเรื่องจริงผ่านจอลงพื้นที่ทันทีเพื่อไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ลูกซ้ายน่ะถือขันมาจะมาเด็กน้อยผู้ชายที่มาหาลูกเขยน่ะจ้ะ ก็เลยมาเปิดก็เลย ช่วงตอนตีหนึ่งน่ะมันจะมีเห็นอยู่จ้ะแฟนน่ะออกมาเข้าห้องน้ำ เราถามฉันว่านางแม่นอันผู้ใดส่องไฟออกมาคือบ่เห็นมีไผว่าซั่นอันก็เลยฉันก็เลยออกมาเข้าห้องน้ำก็เลยว่าสงสัยบ่แม่นไอ้แมนมันออกมากินข้าวติมันเคยลุกมากินข้าวแล้วก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้สนใจหยังก็เลยเข้าไปนอน แล้วมันมีแสงมาอีกก็เลยนั่นติพี่แสงแบบนั้นติก็บ่ได้สนใจอีหยังกันนะจ๊ะก็คือแบบบ่นั่นตอนช่วงประมาณตีหนึ่งอะ
ด้วยความสงสัยถึงที่มาของดวงไฟคุณสุริพรจึงเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดไว้แล้วเธอก็เจอกับภาพดวงไฟปริศนานั้น คุณสุริพรจึงโพสต์คลิปลงใน Facebook พร้อมกับตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรผ่านไปได้ไม่นานก็มีคนให้คำตอบว่าคลิปดวงไฟนี้คือผีโพง
แสงมันออกจากตรงนี้จ้าแล้วมันก็ลอยลอยลอยมานี่มานี่แล้วมันก็แบ่งออกเป็นสองลูกแล้วมันก็ลอยหายออกไปจ้ะ
ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ10 นาทีได้จ้ะ จ้าลอยวนอยู่ตรงนี้จ้ะลอยวนลอยวนแล้วก็มาแยกออกเป็นสองลูก บ่เร็วจ้ะ ซาๆเหมือนในคลิปนั่นแหละจ้ะ
แล้วก็ลอยหายไปหลังบ้าน
จ้าลอยหายขึ้นไปข้างบนแล้วออกไปหลังบ้านเลยจ้ะ
เดิมทีคุณสุริพรก็มีความเชื่อเรื่องของผีโพงอยู่แล้ว ยิ่งพอมีคนมาให้ความคิดเห็นตรงกันอีก ก็ยิ่งทำให้เธอเชื่อสนิทใจว่านี่คือผีโพงจริงๆ แต่เมื่อไปสอบถามกับคุณแม่ของเธอกลับได้คำตอบมาอีกอย่างหนึ่ง
เคยเกิดเหตุการณ์แสงแบบเนี้ยครั้งแรกที่นี่หรือว่าเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครั้งแรกจ้ะอยู่นี่ เพิ่งเคยเห็นจ้ะ
กลัวไหมคะ
ย้านอยู่จ้ะจนว่าให้แฟนออกไปนอนให้เลย <laughs> เราก็บ่รู้นะจ้ะว่ามันคืออิหยังผู้ลางคนเขาก็ว่าเป็นคนเขาปล่อยของมาแบบนี้จ้ะก็ย้านอยู่แต่ว่าแม่เราก็บอกว่ามันบ่แม่นดอกมันเป็นของรักษามึงละมั้งเราก็บอกแบบนี้จ้ะเพราะว่าเคยไปบูชาของจากคำชะโนดมา
ด้วยความศรัทธาบวกกับมีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับคุณสุริพรบ่อยครั้ง ทำให้เธอปักใจเชื่อว่าดวงไฟที่มาปรากฏให้เห็นน่าจะมาจากวัตถุมงคลที่เธอบูชาไว้ซึ่งมาจากวัดป่าคำชะโนด
จ้ะ จ้ะอันนี้ลูก
ทีมงานพยายามหาคำตอบถึงที่มาของดวงไฟปริศนาอีกทางหนึ่ง ก็เลยเดินทางไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านถึงเรื่องของผีโพงที่เขาเชื่อกันว่ามันคือแสงไฟ
ผีปอบมันอยู่ที่ว่าคนเขาถือของถือนั่นคือกันนะที่ว่ามันเป็นตัวเป็นตนออกมาหากินคนนะ มันไม่เป็นแสงเป็นนั่นหรอกเจ้าผีโพงนี่ มันอาจจะเป็นแสงที่ฟังคนเฒ่าเล่ามาแต่ก่อนนะ มันที่เป็นแสง
ส่วนใหญ่เราจะเจอพวกผีปอบหรือผีโพง เจอที่ไหนคะ ข้างนอกหมู่บ้านหรือว่า
ข้างนอกหมู่บ้านเนี่ยถ้าเป็นผีโพงเนี่ยข้างนอกหมู่บ้านถ้าผีปอบนี่ยังไม่เห็นสักทีหรอก
ตามความเชื่อว่ากันว่าบ้านไหนที่มีว่านโพงปลูกอยู่ที่นั่นก็จะมีดวงไฟสีขาวนวลปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ทีมงานพยายามตามหาว่านดังกล่าวแต่ก็ไม่พบเจอแต่อย่างใด เพื่อคลายข้อสงสัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมงานจึงนำคลิปดังกล่าวมาสอบถามกับรองศาสตราจารย์ดร.ชวาล คูพิพัฒน์ อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีทางภาพและการพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถึงความน่าจะเป็นของดวงไฟปริศนาที่เกิดขึ้นเพื่อมาให้คำตอบกับเรื่องนี้กันครับ
แล้วก็หลอดน่าจะเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ เพราะจะมีหลอดไฟอินฟราเรด โอเค เอาละ พอดูดวงไฟเนาะแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือไอ้ดวงไฟที่ลอยไปลอยมาเนี่ยครับลอยอยู่ในอาคารในบ้านใต้หลังคา มันไม่ได้ไปลอยอยู่ข้างหลังสังเกตจากดวงไฟเวลาเลื่อนเนี่ยครับมันจะทับรั้วรับ แสดงว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยอยู่ใกล้ ในอากาศระหว่างเลนส์กับตัวฉากหลังทั้งหมดพอมาดูลักษณะการเกิดเนี่ยนะครับและเห็นลักษณะของกล้องว่ากล้องเนี่ยหน้าตายังไงเห็นเป็นกล้องอินฟราเรดมีดวงไฟแหล่งแสงอินฟราเรดล้อมรอบเลนส์เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือว่ามันเป็นการสะท้อนแสง จากแหล่งแสงที่เป็นอินฟราเรดไปยังไหนไปวัตถุเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศน่าจะเป็นพวกฝุ่นเวลาฝุ่นเนี่ยอยู่ใกล้เลนส์มากๆแล้วรับแสงเนี่ยมันจะสะท้อนแสงเป็นสว่างเป็นจุด แล้วเนื่องจากมันอยู่ใกล้เลนส์มากมันหลุดโฟกัสอะไรก็ตามที่หลุดโฟกัสมันจะเบลอเราก็จะเห็นเป็นดวงกลมๆเบลอๆทีนี้เวลาที่มันเลื่อนออกมาจากเลนส์นิดนึงมันจะเล็กลงเข้าใกล้เลนส์มันก็ใหญ่เพราะฉะนั้นไอ้ฝุ่นเนี่ยมันจะมีไซส์ขยายขึ้นเล็กลงบ้างเล็กน้อยที่ไอ้แตกเป็น2ส่วนเนี่ยก็อาจจะฝุ่นเนี่ยอาจจะเป็น2ชิ้นติดกันที่ลอยมาแล้วแยกเป็นชิ้นแล้วก็มันก็จะวาบขึ้นมาเมื่อมันเข้าใกล้เลนส์แค่นั้นเองครับ
คือสิ่งที่เห็นนี่ อาจารย์
ความเป็นไปได้สูงสุดคือฝุ่นครับไม่น่าจะใช่แหล่งแสงอื่นเลย
เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น อาจารย์ชวานจึงจำลองสถานการณ์ขึ้นมา โดยใช้กล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพในตอนกลางคืนได้ บวกกับใช้กระดาษทิชชู่แทนฝุ่นมาสาธิตให้ดูกันครับ
เราจะมาจำลองสถานการณ์การเกิดดวงไฟที่ลอยไปลอยมาเหมือนในคลิปอะครับตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดดูสภาพทั่วๆไปในห้องนี้ในการทดลองอะครับเราก็จะเป็นห้องที่มีไฟส่องสว่างเราก็จะเห็นภาพที่มาจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ครับก็จะเป็นภาพสีธรรมดาเพราะห้องนี้มีไฟเสมือนเป็นตอนกลางวัน เราจะไม่เห็นอะไรนะครับแต่เมื่อเราปิดไฟเสมือนเป็นตอนกลางคืนนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาซึ่งอยู่ข้างๆเลนส์หลอดไฟอยู่ข้างๆเลนส์ปล่อยออกมาทำให้เราเห็นในที่มืดได้เดี๋ยวลองปิดไฟดูเราก็จะเห็นภาพความแตกต่างนะครับ ตอนนี้จอดับไปแล้วเพราะว่ากล้องกำลังปรับสภาพแสงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมัน detect ว่าแสงไม่มีปุ๊บมันจะ switch on จะเห็นว่าตอนนี้หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟอินฟราเรดที่อยู่หน้ากล้องอยู่ข้างๆเลนส์นะครับจะติดพอเรา ไม่มีไฟนะครับหลอดอินฟราเรดติดอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภาพขาวดำเดี๋ยวเราจะลองสร้างฝุ่นขึ้นมาโดยอุปกรณ์ที่จะใช้สร้างฝุ่นก็คือใช้กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยนะครับกระดาษทิชชู่เหล่านี้เดี๋ยวจะลองโปรยอยู่บริเวณรอบๆเลนส์ให้เห็นว่าเวลาที่มีฝุ่นตกลงบริเวณหน้าเลนส์เนี่ย แสงอินฟราเรดจากกล้องนะครับมันไปสะท้อนแสงและเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็ตอนนี้เราเหมือนว่ามีเศษฝุ่นเห็นไหมครับลอยอยู่บริเวณผิวหน้าด้านหน้าของเลนส์ในระยะใกล้ๆซึ่งมันจะไปสะท้อนแสงอินฟราเรดที่ออกมาจากหลอดไฟเราก็จะเห็นเป็นดวงไฟขาวๆลอยไปลอยมานะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าวันนี้ในห้องทดลองเราอาจจะมี ลมแอร์ นะครับแล้วก็ speed ของการเคลื่อนที่ของฝุ่นเนี่ยมันค่อนข้างเร็วเราอาจจะเห็นแวบเดียวนะครับถ้าอากาศสงบกว่านี้นะครับมันก็อาจจะลอยไปลอยมาช้าๆได้นะครับ
อีกหนึ่งข้อสงสัยที่คาดกันว่า จะทำให้เกิดดวงไฟขึ้นมาเหมือนกันก็คือแมลงครับ แต่เมื่อสอบถามกับอาจารย์ชวานกลับได้คำตอบอีกอย่างหนึ่ง
คือถ้าเป็นแมลงเนี่ยครับ ความเร็วแมลงเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนี้ นะครับแมลงมันจะบินฟุบไปฟุบมาแล้วเวลาแมลงบินนะครับความเร็วแมลงมันเร็วนะ มันจะไม่ลอยช้าๆแบบนี้นะครับมันจะวืดผ่านจริงๆในกล้องในรูปเนี่ยอาจารย์เห็นแมลงด้วยนะตอนท้ายๆคลิปจะมีขาวๆอยู่ซ้ายมือวึบไปทีหนึ่งอันนั้นน่าจะเป็นแมลงบินผ่านหรือเป็นตัวอะไรที่เกาะหน้าเลนแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยมันจะเบลอแบบเบลอเยอะครับมันจะไม่เป็นดวงอย่างนี้ดวงอย่างนี้เกิดได้อย่างเดียวคือโดนแสงอินฟราเรดที่ออกมาจากข้างเลนเนี่ยส่องกระทบและสะท้อนกลับ อันนี้เป็นไปได้สูงสุดเลยครับ
ถึงแม้ว่าคำตอบที่ได้อาจจะไม่ตรงใจหรือไม่ถูกใจกับผู้ที่มีความเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ แต่อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อเรื่องของความเชื่อไม่มีใครสามารถบังคับกันได้อยู่แล้ว และความเชื่อที่ว่าเหล่านี้จะจริงแท้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นผู้ตัดสินครับ อย่าไปยึดถือความเชื่อใดๆว่าเป็นความจริงเสียก่อน จนกว่าเราจะพิสูจน์ความเชื่อหรือทฤษฎีนั้นจนเห็นผลอย่างชัดเจนแล้ว พบว่าเป็นความจริงก็เท่านั้นครับ